ท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาในบทอิติปิโสร้อยแปดซึ่งเป็นบทที่บรรณาจารย์ทั้งหลายได้กล่าวไว้ว่าเป็นพระคาถาที่มีอนุภาพมากที่สุดกว่าพระคาถาทั้งปวงที่ถือได้ว่าเป็นคาถาธางชัยภาวนาเป็นการสวดสรรเสริญพระพุทธคุณเพื่อถวายพระพรแด่พระพุทธเจ้า เสมือนเป็นปฐมบทแห่งการบูชาคุณทั้งนี้ก็เพื่ออ้างถึงอำนาจแห่งพระพุทธคุณหรือพระพุทธบารมีได้ช่วยคุ้มครองรักษาป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆและเสริมเดชอำนาจบาร,รมีสติปัญญาให้แก่ตนเองเป็นที่รักใคร่เมตตาจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลายตลอดทั้งเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่กิจการงานของตน จึงค่ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสวดสาธยายมนในบทอิติปิโสร้อยแปดต่อไปนี้ตามสมควรเก่กโอกาสและเวลาสื่อไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาโพตังภะคะวานตังอะภิวาเท น e o g r a p h y p a h k t a t ะส w a t h o t h f ัง t r a ะ e F hoc-phab-malle Dawn-meye- 午 immortality o r p h f a t s s u t s นโมตัสสาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสามมาสามพุทโว ชาจรณสามปันโนสุขโตโลกเวตทวตาโนตโรปุริสัทรามสาริสัทถาเทวมโนนสานังพุทธภควาติสวาคาตวภควตาธรรมโมสันเทตโกอาาลลโก ปาสิโกโอปะนิโกปัจัดตังเวทิตาโพ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโุโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมีิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจต ตาเรโปเรสายุคเนอัตถโปเรสปุกคลาเอสปะคะวะโตสาวกสัมโทอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชเลการณียโยอนุตตรังปุญญาเขตตามรอการสา Aສດສ binnen මෙtaසා thantàre කlang <laughs> o

ê số than tao về thế trướcố nênọ thanệ chaá tụ mẹ trai giá vàng khá là ra kia má เวนาชิตวามมนินโทตันเตจะสาภาวตุเมจะยามังคลานิโอเคตคาคามเตหัสสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปทางปุริมาละวันตังเอเทเิสางคตมาโนจิตวาุมนิน โทธานเตชะสาภาวะตุเมชยามังคะลาในการตะวานนักาธมุทารังหิวคาเพเนียเจนจายโทวทวจนังจนากายามาเชสันเตนโสเวทธินาชิตวามุเนนโทธานเตชะสาภาวะตุเมชยา चिहाय स चवाङ्गे पचलितवान् धन भवा जलो न วิงูวปุังมาหิตเทงโกนเตณเทระพูจะกค้นธรรมาปัญตัวเอโทภะเทสวิทนาชิตตวามูนิโทตาเตชจะสาภาวะตุแมชยามังคลาเนโทคาหะเทเตปูจะกค้นสุธาทาทางพระมังเวสซ เดจโตเตเมเตปกาภิธานังยานาคเทนาเวเทนาจิตตวามุนิโทตานเตจสาภาวะตุเมชยมังคลานิเอตาเิโกตชยมังคลาอาทะคาทายวาจโนเินะเทเนสารเตมตานเตหิตวา कविविधान्योपानवाले मोखं सुखं पदे कपाय न रोसपाल्य महाकारुरि गो नाोयिताय स भपालना पारमे सा पापा तम् भो दि मो तमा हे तेन सा चवाहोमेलङ्यन्तु भो ทียาโมเลสกยานงนาทิวัธโนเอวังอาหังวิชัยโยโหมิชัยยัสุชัยยามังคะเลอปาราจิตปันนังเกีเสปะทวิโกคะเลอภิเสเกสะพะโพธานังอาคาปาตปะโบทัิสุ นังคาตังสุมังคาลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตัวจะสุเยทังธรรมะจาริสุปัฏฐาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปาตังคินังปาตังคินังมโนกรรมังปาณิเทเตปาตังคินังปะต

สัพพมังคลางราคันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสัทธาโสเทพรวันตุเมพวตุสัพพมังคลางราคันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนัสัทธาโสเทพวันตุเมพวตุสัพพมังคลางราคันตุสัพเทวตาส ปาสังฆานอาเวนะสทถาโสเิภะวันโตเมอหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภยัยปรชชาศจากการพยาบาทเบียดเบียน ปราศจากความทุกข์กายทุกใจขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตาสุขิตาโหนตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้พยาบาทเปี่ยดเบียนซึ่งกันและกันเลยยาได้มีความทุกกายทุกใจเลยขอให้มีความสุขก,กายสุกใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตากรรมมัสก,กาผลตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกรรมเนิด เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธ์ุเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆอิทังเมปุญญาภาคังยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตยโยทุกข,ขาปมุนจันตุ ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าซึ่งมีมารดาบิดาครูอุปชาอาจารย์และท่านผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขพ้นจากความทุกข์เถิดอีทางบุญยถาคัง,งสัพพัสตานางโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาทุกขาปรมุลจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาผู้ชะก็ดีที่เกิดเป็นอันทชาก็ดีที่เกิดเป็นสังเสธาชาก็ดีและที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยท่วนทั่วทุกท่านทุกตัวตนเทินข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งบุญบาร,รมีที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญกิตภาวนาในครั้งนี้ได้รวมเป็นพลังบุญหนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมในเวรของข้าพเจ้าหรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้า บิดามารดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกกายทุกใจอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ขอให้มีแต่ความสุขปราศจากความทุกโศกโรคภยัยสมบูรณ์พล,ลผลด้วยของกินของใช้มีที่อยู่อาศายัยเครื่องนุ่งหม่มและอย่ารักษาโรคตลอดทั้งมีบุญบรารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถิดด้วยอำนาจแห่งคุณพระศีรัตนตรยัยและอำนาจแห่งผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้รวมเป็นพลวะปัจจัยอำนวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้าบิดามารดาและญาติของข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จผลสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทิน สาธุสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอขออนิสงส์แห่งการสวดมนต์และเจริญภาวนาในครั้งนี้ได้อำานยผลให้ท่านและครอบครัวตลอดทั้งธุรกิจการงานประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งม,มา่ปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทิน